สวัสดีครับผม Zetaverse นะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าจาก NEEWER 1 ตัวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับตัวคนที่ใช้กล้องนะครับ DJI Action นะครับรุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 ใช้ได้หมดเลยนะครับคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า NEEWER นะครับ Side Handle Cage for DJI เนี่ยเขาเขียนเลย 3 4 5ทีนี้เป็นยังไงครับ Side Handle คืออะไร หลักๆเลยเนี่ยผมแกะมาดูตอนแรกผมก็คิดว่ามันก็คือ rig นี่แหละง่ายๆมันคือ rig เนี่ย rig ใส่ DJI Action 3 4 5 นี่ก็คือเป็น rig โลหะนะครับวัสดุโอเคเลยนะ ตัว rig ทำมาได้โอเค ตรงนี้มีสกรีน NEEWER นะครับตัว rig เนี่ยเวลาใส่เสร็จแล้วเนี่ยคุณยังสามารถใช้ระบบ Quick Release ของ DJI ได้เหมือนเดิมนะครับผมด้านบนมีช่อง Cold Shoe ให้ 1 อัน ตรงปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ทำมาดีนะตรงนี้ทำมาดีนะเป็นปุ่มกดแข็งแรงเลยดูแข็งแรงทนทานร่องต่างๆเจาะมาเนี่ยยังสามารถใช้กับอุปกรณ์เสริมของ DJI ได้ครบทุกอย่าง นอกจากนี้ครับตรงนี้ยังเสริมตัว Quick Release ในกรณีที่คุณใช้ตัว DJI Action 3 4 5 เนี่ยมันจะมี Quick Release อยู่ด้านล่างถูกไหมตัวนี้คุณสามารถใช้งานแนวตั้งได้เลย แล้วก็มีเกลียว1:4 ตรงนี้ให้ 1 ตัวด้วย ฝาเปิดยากไหมตรงนี้ฝาจะเป็นระบบล็อกจะเป็นหมุดสีเงินตรงนี้นะครับกดปุ๊บคุณก็เปิดได้เลย ด้านในมียางกันกระแทกมาให้ ก็ดูจากหน้าตาแล้วมันก็คือ rig เขาเรียก rig เนี่ย rig ใส่กล้องปกตินี่แหละ Action Cam ทีนี้ไอ้ที่แปลกครับคือไอ้2ตัวเนี่ยที่มันให้มาในเซตแรกๆผมก็งงนะมันคืออะไรมันคือ Side Handle คืออะไรพอดีผมไม่มีกล้องด้วย Action เนี่ยอย่างแรกเป็นเพจอย่างนี้มา1อันดูงงๆมึนๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรวมร่างยังไงครับยิ่งเจอไอ้ตัวที่2เนี่ยยิ่งมึนหนักเลยนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอากล้องเนี่ยมาใส่ไว้บนนี้ แล้วเราก็ใช้งานแล้วมันทำมาเพื่ออะไร ตรงนี้มีประแจหกเหลี่ยมให้1อันนะ ซึ่งตรงนี้ทำมาดีนะ เป็นแม่เหล็กดูดด้วยในเวลาเก็บดูดเข้าที่เดิมเลย ด้านในนะถอดได้นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยให้เป็น Quick Release หรือเปล่า ทีนี้บอกมันเป็น Side Handle ทีนี้ก็เลยลองมาประกอบร่างกันดูนะครับ ไปดูตามคู่มือประกอบร่างดู ขั้นแรกเลยครับ สังเกตนะ ตรง Cold Shoe ตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ให้คุณตรงนี้ใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนปั๊บสไลด์เข้าไปปุ๊บ สไลด์เข้าไปปุ๊บเรียบร้อยละนะครับต่อมาครับไอ้เนี่ยให้มาต่อด้าน Side Handle ตรงนี้ด้านข้าง คุณต่อเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บหน้าตามันจะเป็น grip ละและนี่คือปุ่มชัตเตอร์ครับทีนี้คุณใช้ Osmo Action 456 ไอ้345เนี่ยปกติเวลาเรากดถ่ายภาพเนี่ยมันก็ต้องมานั่งกดถูกไหมตรงเนี้ยมือมันเอื้อมลำบากบางคนก็ต้องไปต่อรีโมทแต่บางคนอยากได้เอา feel แบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยใช้ไปถ่ายรูปด้วยเหมือนกล้อง snap อะ snap เร็วๆอย่างเงี้ยเนี่ยได้ละ grip ทำมาได้ถือว่าโอเคนะถึงมันจะไม่ใหญ่มากแต่ถามว่าทำมาโอเค วัสดุตรงเนี้ยจะเป็นยางนุ่มๆที่เหลือเป็นโลหะหมดนะครับผมด้านล่างตรงนี้มีเกลียว1:4นะต่อขาตั้งกล้องได้ด้วย เนี่ยปุ่มชัตเตอร์ feeling ได้เลยนะตรงเนี้ยเวลากดเนี่ยเพราะตรงเนี้ยสังเกตนะครับเขาจะทำเป็นแบบปุ่มอย่างนี้พอดีกดได้แล้วเนี่ยดูจาก mechanic เวลากดปุ๊บเนี่ยปุ่มชัตเตอร์ตรงเนี้ยมันก็ โดนที่ตัว body แน่นอน ก็ถือว่าเป็น rig ที่เขาเรียกว่าบางคนไม่ใช้ตัว handle มันเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะ ใช้เป็น rig ก็ได้หรือแบบเฮ้ยเอาเวลาไปเที่ยวเนี่ยถ่ายขำๆเดินถือเป็นกล้อง snap ได้ด้วยในตัว ใครที่มี DJI Action 3 4 5 อยู่แล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยน feeling อ่ะในการใช้นะครับจากที่เดินถ่าย vlog ถ่ายอะไรอย่างเดียวเนี่ยอาจเอาตัวเนี้ยซื้อ rig ตัวเนี้ยง่ายๆ ยังไงคุณซื้อ rig ไปใช้งานป้องกันเคสอย่างเดียวเนี่ยคุณได้ตัว Side Handle 2เนี่ยเปลี่ยน feeling เปลี่ยนบรรยากาศในการถ่ายภาพนะครับของคุณได้เลยนะครับใครที่มีกล้องนะครับ DJI Osmo Action 3 4 5 นะ ใช้ได้หมดเลย ก็ลองดู NEEWER ตัวนี้ไว้พิจารณาดูนะครับ สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ Zetaverse ทุกช่องทางครับผม ถ้าลูกค้านะครับสนใจสินค้าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ สามารถซื้อได้ที่ Zetaverse ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe คลิปของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทาง Zetaverse นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม